โอเค ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่กำลังรับชมอยู่เนาะ ตอนนี้เราอยู่กันในของเซิร์ฟ TOP PVP นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมา สอนการใช้เมนูตำรวจกันนะครับ อย่างแรกเนี่ยเราลองกด F6 มาดูนะครับผม เราจะอธิบายในส่วนของการใช้เมนู F6 ก่อนนะฮะ หนึ่งเนี่ยก็คือการตรวจสอบประชาชนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขออนุญาตดึงแอดมินมาก่อนนะครับ น็อต
ครับพี่
มานี่หน่อย ขอไอ้นี่กำลังอัดคลิปสอนตำรวจอยู่
ได้
โอเค อย่างแรกนะครับผมก็คือบัตรประชาชนนะ แล้วถ้าเรากดไปเนี่ยก็คือมันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะขึ้นชื่อแล้วก็อาชีพนะครับ แล้วก็จะขึ้นเพศเนาะ วันเดือนปีเกิด ส่วนสูงอะไรรู้หมดเลยนะครับ ส่วนต่อไปนะครับค้นหาก็คือการตรวจค้นตัวนะครับว่าในตัวเขามีอะไรบ้างอย่างเช่น อย่างมีสายไฟอย่างนี้นะครับ มีแฟชั่นอะไรอย่างนี้เนาะ ต่อไปนะครับใส่กุญแจมือก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วถามว่าพี่เราล็อกกุญแจมือแล้วเราจะพาตัวเขาไปยังไงนะครับ ก็คือการกดจับอย่างนี้นะครับ ก็สามารถพาเขาเดินไปได้เนาะแล้วก็การปลดกุญแจมือก็คือการปล่อยเขาวางก่อนนะครับ ก็คือกดจับอีกรอบหนึ่งเพื่อให้เขาอยู่ที่เดิมนะครับ แล้วก็ใส่กุญแจอีกรอบจะเป็นการปลดมือนะครับ ส่วนใส่เข้าไปในรถเนี่ยเราจะต้องทำการล็อกกุญแจมือก่อนนะครับ ถ้าเราล็อกกุญแจมือปุ๊บเนี่ย เราจะสามารถเอาเขาใส่เข้าไปในรถได้นะครับ และถ้าเขาอยู่ในรถสามารถเอาออกมาได้ด้วยนะครับ ส่วนของค่าปรับดูใน Discord ได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะจะให้สร้างบิลนะครับแล้วก็จะมีชื่อบิลเนาะ ก็ผมขอเขียนว่า test แล้วกันนะ test นะครับ แล้วก็ให้เอาเมาส์คลิกตรง submit นะครับ ใส่จำนวนเงินเข้าไปผมจะเขียน 999 นะครับ บิลขึ้นปะ9,999 อ่ะ
มานะพี่
บิลขึ้นปะกด F7 ดิ
ขึ้น
โอเค ต่อไปนะครับในส่วนของตรวจสอบยานพาหนะนะฮะก็คือ จะเป็นการที่
999นี่ปะ
ใช่
โอเคครับผม
ก็คือการที่เราเนี่ยสามารถตรวจรถได้นะครับก็คืออย่างนี้เนาะ ก็คือกดตรวจสอบไปนะมันจะขึ้นเมนูมานะครับถ้าไม่มีรถอยู่ใกล้ๆมันจะไม่ขึ้นนะครับผม ซึ่งข้อมูลรถเนี่ยเราจะบอกได้หมดเลยนะครับว่า อันแรกจะเป็นทะเบียนนะครับอันที่สองจะเขียนว่า owner คือเจ้าของรถนะครับ ต่อไปปลดล็อกรถนะฮะถ้าเรา เห็นว่ารถมันล็อกอยู่นะไม่สามารถเปิดได้นะครับเราสามารถปลดล็อกรถได้นะแต่ว่าตำรวจจะใช้เล่นนะครับไว้ปลดล็อกรถตำรวจด้วยกันเองเนาะส่วนพาวรถก็คือจะเป็นการพาวไปเลยนะส่วนการยึดรถนี่จะยึดรถเข้าสน.นะครับส่วนอันสุดท้ายก็ช่างมันนะครับถ้าเรากดไปก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันเหมือนกับยึดรถเลยนะครับ ก็คือกดไปแล้วเนี่ยมันจะหายไปเลยนะ แต่ถ้ามันไม่หายก็สามารถแจ้งแอดมินได้นะครับเพื่อให้แอดมินเนี่ยทำการลบรถทิ้งนะครับมันจะเป็นประมาณนี้เนาะ ส่วนในหมวดหมู่ของการเสกของนะครับแป๊บหนึ่งนะใครที่จะรอขายปูนขายสายไฟรอแป๊บหนึ่งนะ เสกของนะครับ อันแรกก็จะเป็น เอาง่ายๆคือเสกของอย่าไปยุ่งกับมันนะครับ ก็คือจะเป็นการวางพ็อปอะไรพวกนี้นะฮะอย่างเช่นแบบ พวกกลวยนะครับ หรือว่าพวก
ครับ
ไอ้อะไรนะลวดหนามอะไรอย่างนี้นะครับสักครู่นะสักครู่นะอัดคลิปสอนตำรวจอยู่แป๊บนึง
โอเคครับโอเคครับ
รอแป๊บนึง ต่อไปกดเข้าทีมนะครับ อันนี้คือสำคัญมากนะฮะส่วนประกาศคดีเดี๋ยวผมพูดทีหลังนะครับ กดเข้าทีมนะครับตำรวจทุกคนต้องกดนะครับ กดเข้าไปปุ๊บมันจะเขียนว่า squad นะครับ แล้วก็จะเป็น A off นะครับ หรือว่า R off ก็ได้นะครับ แต่พูดว่า A ดีกว่าเนาะก็คือเรา enter เป็นหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหม สังเกตดูที่แมปผมนะครับ มันจะเป็นวงกลมสีฟ้านะ ก็คือสามารถ แสดงตำแหน่งได้นะครับ ก็คือตำรวจทุกคนต้องเข้านะครับ เราจะได้รู้ว่าเพื่อนอยู่ไหนกันบ้างเนาะ โอเค ส่วนในของ การประกาศคดีนะครับ ประกาศจับก็คือเราเขียน ID ผู้เล่นไปนะครับ ก็แค่นั้นเองนะฮะเขาก็จะติดคดีแล้ว อย่างเช่น น็อตมันเลข60โอเค ก็อย่างเช่น60นะครับ ประกาศจับ60อย่างนี้นะครับ พิมพ์เข้าไปนะ เหตุผลก็คือ test นาทีก็ใส่สัก30ไปนะครับแค่นี้ก็จะขึ้นแล้วนะครับ หมายจับ not GGG มีความผิดฐาน test นะฮะความจริงความผิดฐานเนี่ยแล้วก็ไอ้ที่ผมเขียนว่า test เนี่ยก็คือมันจะเป็นว่าเราเนี่ยประกาศจับเขาเนื่องจากอะไรนะครับ แล้วก็ระยะเวลากี่นาทีเนาะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เอาไอ้ not ออกจากคดีกัน ต่อไปนะครับ jail ยังไงนะครับ jail เนี่ย เดี๋ยวผม jail ตัวเองนะครับ ID 90เนาะก็คือทับ jail นะครับ J I เอ้ย JAIL นะครับ เว้นวรรคเลข ID นะครับผมแล้วก็ time เนี่ยตามด้วยวินาทีนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยจะเห็นในห้อง ค่าปรับนั่นแหละนะครับ ก็คือผมจะเขียนไว้อยู่แล้วเนาะว่า ไอ้พวกยาเสพติดหรือว่าปูนอะไรพวกนี้นะครับ โดนจับเนี่ยจะโดนกี่วิหรือกี่นาทีนะครับ ก็เราเขียนไปเลยเนาะอย่างเช่นปูนถุงหนึ่งนะครับ ก็คือ1นาทีเราก็เขียนไป60วินะครับ อันนี้จะไม่ใช่ระบบนาทีแต่เป็นระบบวินะฮะก็กดไปเลยนะครับ มันก็จะมาอยู่ในคุกแล้วนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเราจะ unjail ก็ง่ายๆครับทับ unjail นะครับ แล้วก็เลข ID นะฮะก็คือเป็นการออกมาจากคุกนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผม ไปขายปูนกับสายไฟให้ประชาชนก่อนนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามได้นะฮะ โอเค ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย